ผู้กำเนิดกัปตันซึบาสะ โยอิจิ ทาคาฮาชิ ผู้ให้กำเนิดกัปตันซึบาสะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยจุดกำเนิดที่ทำให้อาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ อยากเป็นนักวาดมังงะหรือมังงะกะนั้นก็เป็นเพราะความหลงใหลที่มีต่อผลงานของบรมครูแห่งวงการมังงะ อย่างอาจารย์เทสึกะ โอซามุ เจ้าของผลงานเจ้าหนูปรมาณู อย่างไรก็ดีด้วยความรักการเล่นกีฬาและการเป็นถึงนักกีฬาเบสบอลของโรงเรียน มาตั้งแต่มัธยมต้นและมัธยมปลาย จึงทำให้มีความชื่นชอบโดคะเบน มังงะเบสบอลผลงานของอาจารย์ชินจิ มิซึชิมะ ที่ติดตามอ่านมาตั้งแต่ช่วงเรียนชั้นประถม โดยเหตุนี้อาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ จึงตัดสินใจว่าหากตั้งใจจะเบนเข็มไปเป็นมังงะกะ ก็จะขอใช้ความรักในกีฬานี้แหละ สร้างผลงานในแบบฉบับของตัวเองและเพื่อไปให้ถึงความฝัน อาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ จึงได้เริ่มฝึกฝนการวาดการ์ตูนอย่างจริงจัง และเริ่มส่งผลงานต้นฉบับชิ้นแรก ที่เขียนมาตั้งแต่ยังอยู่ชั้นมัธยม สาม เข้าประกวดงานเฟ้นหานักเขียนหน้าใหม่ของนิตยสารจัมป์ ซึ่งแน่นอนว่าตกรอบไปแบบไม่ต้องลุ้น หากแต่ความผิดหวังครั้งแรก ไม่ได้ทำให้บิดาผู้ให้กำเนิดซึบาสะรู้สึกท้อถอยแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อใกล้เรียนจบชั้นมัธยม หก อาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ ยังได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่อีกด้วยว่าจะขอเลือกเส้นทางเป็นนักวาดมังงะให้จงได้ทำให้จากนั้นเป็นต้นมาจึงได้มีการสร้างผลงานมังงะสายกีฬาหลายต่อหลายเรื่อง ไปให้กับกองบรรณาธิการของจัมป์ได้พิจารณาด้วยตัวเองอย่างไม่ย่อท้อ โดยอาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิได้ให้เหตุผลถึงความพยายามอย่างหนักของตัวเองในครั้งนั้นเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า แม้ผลงานของผมจะถูกกองบรรณาธิการจัมป์ปฏิเสธหลายต่อหลายครั้ง แต่ข้อดีของการทำแบบนั้นก็คือ นอกจากจะได้ทำความรู้จักกับบรรณาธิการด้วยตัวเองแล้ว บางครั้งมันยังได้รับฟังมุมมองต่างๆที่มีต่อผลงาน เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงผลงานของตัวเองด้วย จนกระทั่งในที่สุดความพยายามที่จะนำไปสู่การสร้างมังงะระดับตำนานก็มาถึง เมื่ออาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ ได้พบกับซูซูกิ ฮารุฮิโกะ ซึ่งปัจจุบันนั่งเก้าอี้เป็นกรรมการผู้จัดการของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ที่ในเวลานั้นเพิ่งก้าวขึ้นมาเป็นบรรณาธิการหน้าใหม่ของจัมป์